น้ำตกแบบหม้ออบตอนนี้หั่นเรียบร้อยแล้ว เป็นหมูปิ้ง วันนี้เราจะมาทำ ก้อยหมูน้ำตกนะ น้ำตกแบบหม้ออบตอนนี้หั่นเรียบร้อยแล้ว เป็นหมูปิ้ง หอมแดง น้ำปลา แม่กำลังก้อยน้ำตก ก้อย พริกป่น ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด ต้อง ใส่ลงไป หอมแดง น้ำปลา แม่กำลังก้อยน้ำตก ก้อย ใส่ลงไปก่อนน้ำปลาใส่เพราะว่าพอบีบมะนาวลงไปแล้วจะหอมนะคะ จะหอมมาก มีเคล็ดลับนะเนี่ย ที่รับชมค่ะไม่ต้องปรุงเครื่องเยอะ ก็อร่อยแล้ว มะนาวก็พอ วันนี้เราจะมาทำก้อยหมูน้ำตกนะ น้ำตกแบบหม้ออบตอนนี้หั่นเรียบร้อยแล้ว เป็นหมูปิ้งคน ผักลง มันนะคะ เป็นเนื้อหมูติดมัน เราก็จะมา เครื่องปรุงเรามีก็จะเตรียมไว้แล้วหอมแดงเนี่ย ผักลง ผักโรยหน้า ผักชีหอม อะไรนะผักเคี่ยวเลื่อยเนาะ เคล็ดลับของความอร่อย แล้วเราค่อยคนทีเดียว มะนาวก็บีบนะทำไมเราต้องเอาข้าวคั่วเอาพริก เนี่ย ได้เปรี้ยวได้ พริกเผ็ดได้ ผักลง คน ผักอันนี้ก็เอาลง ก็ใส่ลงไปก่อนน้ำปลาใส่เพราะว่าพอบีบมะนาวลงไปแล้ว จะหอมนะคะ จะหอมมาก นี่เคล็ดลับนะเนี่ย ไม่ต้องปรุงเครื่องเยอะ อร่อยแล้ว มะนาวก็หอม พริกป่นชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด ต้อง คนใส่ลงไป เคล็ดลับของความอร่อยเดี๋ยวเราค่อยคนทีเดียว ผักโรยหน้า ผักชีหอม อะไรเงี้ยก็เคี่ยวเรื่อย ว้าวสีสันเพื่อนๆดูสิ สีสัน เราก็จะชิมมะนาวใส่เข้าไป เราก็จะเตรียมเลยน้ำปลาใส่ลงไปก่อนน้ำปลาใส่เพราะว่าพอบีบมะนาวลงไปแล้วจะหอมนะคะ จะหอมมาก นี่เคล็ดลับนะเนี่ย ตักใส่จานเสิร์ฟ ได้เลยเตรียมสลัดเอาไว้แล้ว ว้าวสีสันเพื่อนๆดูสิ สีสัน เราก็จะชิมไม่ต้องปรุงเครื่องเยอะ อร่อยแล้ว มะนาวก็หอมคน ไป หอมแดง น้ำปลา แม่กำลังก้อยน้ำตก ก้อย เคล็ดลับของความอร่อยเดี๋ยวเราค่อยคนทีเดียว คน มันนะคะ เป็นเนื้อหมูติดมัน เราก็จะมา เครื่องปรุงเรามีก็จะเตรียมไว้แล้วหอมแดงแห้ง มะนาวก็บีบนะทำไมเราต้องเอาข้าวคั่วเอาพริกมันนะคะ เป็นเนื้อหมูติดมัน เราก็จะมา เครื่องปรุงเรามีก็จะเตรียมไว้แล้วหอมแดง น้ำตก น้ำปลานิดนึงนะคะเดี๋ยวเค็มเพราะว่าเนื้อหมูเราตีแล้วเนาะ แล้วก็มะนาวนะคะมะนาว เคล็ดลับของความอร่อยเดี๋ยวเราค่อยคนทีเดียว เนื่องจากเครื่องปรุงเราก็จะใส่ข้าวคั่วเข้าไป ข้าวคั่วก็เอาลงไปเลยค่ะ เอาลงไป มะนาวก็บีบนะทำไมเราต้องเอาข้าวคั่วเอาพริกที่รับชมค่ะ ว้าวสีสันเพื่อนๆดูสิ สีสัน เราก็จะชิม ค่ะโรยหน้า ผักชีหอม อะไรเงี้ยก็เคี่ยวเรื่อย น้ำตก น้ำปลานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเค็ม เพราะว่าเนื้อหมูเราตีแล้วเนาะ แล้วก็มะนาวนะคะมะนาวเนื่องจากเครื่องปรุงเราก็จะใส่ข้าวคั่วเข้าไป ข้าวคั่วก็เอาลงไปเลยค่ะ เอาลงไป ได้เปรี้ยวได้ พริกเผ็ดได้ มันนะคะ เป็นเนื้อหมูติดมัน เราก็จะมา เครื่องปรุงเรามีก็จะเตรียมไว้แล้วหอมแดง แห้งใช้ชีคน เนื้อหมู1 กิโลที่เราใช้วันนี้ ค่ะโรยหน้า ผักชีหอม อะไรเงี้ยก็เคี่ยวเรื่อย ใช้ชีคน เนื้อหมู1 กิโลที่เราใช้วันนี้ เนื่องจากเครื่องปรุงเราก็จะใส่ข้าวคั่วเข้าไป ข้าวคั่วก็เอาลงไปเลยค่ะ เอาลงไป วันนี้เราจะมาทำ ก้อยหมูน้ำตกเนาะ น้ำตกแบบน่องอกอันนี้หั่นเรียบร้อยแล้ว เป็นหมูติ๊บ ผักนี้ก็เอาลง ไม่ต้องปรุงเครื่องเยอะ ก็อร่อยแล้ว มะนาวก็พอคน ไม่ต้องปรุงเครื่องเยอะ อร่อยแล้ว มะนาวก็พอไม่ต้องปรุงเครื่องเยอะ อร่อยแล้ว มะนาวก็พอ คน เคล็ดลับของความอร่อย เดี๋ยวเราค่อยคนทีเดียว มะนาวก็บีบนะ